สวัสดีครับ ร้านเครื่องเสียงสุทินซาวด์นะครับ วันนี้วันที่ 1 ตุลานะครับผม เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับผม เดือนตุลานะครับ พ.ศ. 2563 นะครับผม วันนี้ก็เอาใจคอรากหญ้านะครับ มี mix นะครับผม ราคาถูกนะครับผม ราคารากหญ้านะครับ กับ Power Amp นะครับผม วันนี้มีเข้ามา 5 รายการนะครับ รายการแรกวันนี้จะเป็น mix นะครับผม เริ่มต้นที่ mix นะครับ เป็น mix ของ Actor นะครับผม เป็นของ Actor นะครับ Actor เป็นรุ่น AT 8DSP นะครับผม รุ่นจะอยู่ตรงข้างบนนะครับ AT 8DSP นะครับ ตัวนี้ซื้อใหม่ 6,000 กว่าบาทนะครับผม มี 4 ช่องนะครับผม 4 ช่องไมค์นะครับ มี 4 ช่องไมค์มี 2 สเตอร์นะครับผม รวมสเตอร์ก็จะเป็น 8 ช่องนะครับ 4 mono 2 สเตอร์นะครับ ตัวนี้มีเอฟเฟกนะครับผม เอฟเฟกเป็นเอฟเฟกแท้นะครับ เอฟเฟกเสียงดีนะครับผม มี EQ นะครับ ตัว body จะเป็นเหล็กนะครับผม body จะเป็นโลหะนะครับ แข็งแรงนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผม ช่องที่ 1 นะครับ ช่องแรกนะครับ เสียงดีนะครับผม เสียงใช้ได้นะครับ ช่องที่ 2 นะครับ ต่อไปช่องที่ 3 นะครับ ช่องที่ 3 นะครับผม ช่องที่ 4 นะครับ ไฟวิ่งขึ้นปกตินะครับผม ตัวนี้ เดี๋ยวสายสเตอร์ เดี๋ยวจะลองช่องสเตอร์ให้นะครับผม ช่องสเตอร์นะครับผม สเตอร์ 56 นะครับ สเตอร์ 78 นะครับผม มีเอฟเฟกต์นะครับเดี๋ยวจะลองเอฟเฟกต์นะครับผม เอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับผมเสียงใช้ได้นะครับ สามารถแต่งเสียงเอฟเฟกต์ได้นะครับผมมีโปรแกรมเลือกนะครับ ราคาตัวนี้ 2,800 บาทรวมส่งนะครับผม ตัว mix นะครับ ราคา 2,800 บาทรวมส่งนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกอีก100 บาทนะครับ สำหรับตัวของ Actor นะครับผม สภาพนะครับผม สภาพไม่มีสนิมนะครับ ตัวที่2ก็เป็น mix เหมือนกันนะครับผม ตัวนี้จะเป็นของซาวมิลานนะครับ ซาวมิลานรุ่นนี้เป็น รุ่น EQ 5505นะครับ EQ 5505นะครับผม ตัวนี้มีเอฟเฟกต์นะครับตัวนี้จะทำเลียนแบบ Yamaha นะครับผม ตัวนี้จะทำเลียนแบบก๊อปนะครับก๊อป Yamaha นะครับ รูปร่างหน้าตาจะคล้ายๆ Yamaha นะครับผม เหมือน Yamaha เลยนะครับบล็อกเดียวกันนะครับผม ซื้อใหม่ก็ 4,000 กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับผมตัวซาวมิลานนะครับ เสียงก็ใช้ได้นะครับเอฟเฟกต์ใช้งานได้ปกตินะครับ มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผมตัวนี้มีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับ มี8ช่องไมค์นะครับผมมี8ช่องไมค์นะครับ รวมทั้งหมดมี12ช่องนะครับผมรวมสเตอร์ด้วยนะครับ มี12ช่องนะครับผมทั้งหมดนะครับ ตำหนิจะมี ด้านมุมนะครับ จะเพเยอเพเยอนิดนึงนะครับผมเพราะว่า body จะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวยามาฮ่าของแท้ก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับผม อาจจะมี แง้มๆนิดนึงนะครับต้องไป หยอดกาวเอานะครับผม ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะ test เสียงให้นะครับ ตัว ซาวมิลานนะครับผม ช่องที่1นะครับ เดี๋ยวลืมเสียบสาย เสียบสายเมนนะครับผม เสียบสายเมนแป๊บหนึ่งนะครับ ลองใหม่นะครับผมเมื่อกี้ลืมเสียบสายสัญญาณนะครับ ช่องที่1นะครับผม ช่องที่2นะครับ ช่องที่2นะครับผม ช่องที่3นะครับ ช่องที่4นะครับผม ช่องที่4นะครับ ช่องที่5นะครับ ช่องที่6นะครับผม เดี๋ยวจะลองเอฟเฟกต์ให้นะครับ เอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์แท้เหมือนกันนะครับผม เสียงใช้ได้นะครับ ราคา 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทรวมส่งนะครับผม เก็บเงินปลายทางบวกอีก 100 บาทนะครับ ตัว ก๊อปยามาฮ่านะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับผม ตัวซาวมิลานนะครับ ข้างหลังนะครับผม ตัวนี้มีหม้อแปลงแยกนะครับ หม้อแปลงจะอยู่ข้างนอกนะครับผม ตัวหม้อแปลงจะอยู่ข้างนอกนะครับ ราคา 2,500 บาทรวมส่งนะครับผม เก็บเงินปลายทางบวกอีก 100 บาทนะครับ ตัวซาวมิลานนะครับผม ตัวนี้จะมีคอมเพรสเซอร์นะครับผม มีคอมเพรสเซอร์อยู่ 4 ช่องนะครับ คอมเพรสเซอร์อยู่ 4 ช่องนะครับผม คอมเพรสเซอร์ก็คือการ peak นะครับ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับผม ตัวต่อไปเป็นของ โอริสนะครับผมโอริส ตัวนี้ก็หน้าตาคล้ายยามาฮ่าเหมือนกันนะครับ ตัวโอริสนะครับผมตัวเล็กนะครับ ตัว volume จะตัว สไลด์จะเป็น volume นะครับผม เป็นรุ่นเล็กนะครับ ซื้อใหม่ก็ 6,000 กว่าบาทนะครับโอริสนะครับผม MG82CX นะครับ ตัวนี้เอฟเฟกไม่ดังนะครับผม ต้องไปเช็คเอฟเฟกเอานะครับ ขายราคา 1,700 บาทนะครับผม ใช้ได้ทุกช่องนะครับ ใช้ได้ทุกช่องนะครับผม มีเอฟเฟกใช้ไม่ได้นะครับ เอฟเฟกกับ USB นะครับผมใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับผม เดี๋ยวขอหาสายแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไปเข้า cross ให้เสียบรูสเตอร์นะครับผมรูด้านข้างนะครับ2รูนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเสียบเป็นตัวอย่างนะครับ2รูนี้นะครับไปเข้า mix เข้า EQ นะครับผมเอ้ยไม่ใช่เข้า mix <laughs> เข้า EQ เข้า cross นะครับโทษทีนะครับเข้า EQ เข้า cross ตัวนี้มี4ช่องนะครับผม มี4ช่องไมค์นะครับ มี4ช่องไมค์มี1สเตอร์นะครับผม เดี๋ยวจะลอง ช่องที่1นะครับ เดี๋ยวขอเปิด volume power แป๊บนึงนะครับผม พอดีเมื่อกี้ย้ายสายปิด volume ไว้นะครับ ตัว volume main จะอยู่เป็นสีแดงนะครับผมเป็น volume สีแดงนะครับ เป็น volume main นะครับผม ช่องที่1นะครับ โทษทีนะครับผมพอดีมีคนโทรเข้าเดี๋ยวขอตัดสายแป๊บนึงนะครับพอดีกำลังอัดคลิปอยู่นะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ ช่องที่2นะครับผม เสียงแรงเหมือนกันครับผมเสียงดีเหมือนกันนะครับ ช่องที่3ช่องที่4 1 2 3 4ช่องที่4นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผมมีเอฟเฟกต์นะครับผมใช้งานไม่ได้นะครับ เอฟเฟกต์ต้องไปเช็คเอานะครับผม หน้าตาคล้ายยามาฮ่าเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็มีหม้อแปลงแยกเหมือนกันนะครับผม ใช้หม้อแปลงแยกเหมือนกันนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับ 1,700 บาทนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกอีก100 บาทนะครับ ตัวโอริสนะครับผม เดี๋ยวไป ชิ้นต่อไปนะครับผมเป็น power amp นะครับ เป็น power amp ของ อ่านว่าอะไร <laughs> Perfect นะครับ Perfect ตัวนี้ เป็นรุ่นเล็กนะครับผมใช้ ขับดอก15ข้างละดอกนะครับผมหรือว่าขับแหลมก็ได้นะครับ ถ้าออกกลางแจ้งก็ขับแหลมนะครับผมถ้าขับในบ้านก็ขับ15ได้ข้างละดอกนะครับ เป็นแอมรุ่นเล็กนะครับผมแต่อะไรเกรดดีนะครับ ไดเป็นไดใหญ่ของ MOSFET นะครับผม มีทรานซิสเตอร์อยู่ข้างละ2นะครับผม2คู่นะครับ4ตัวนะครับผม ซ้ายขวานะครับพัดลมอยู่ตรงกลางนะครับผม มีหม้อแปลงเป็นหม้อแปลง เหลี่ยมนะครับผมมี C อยู่2ลูกนะครับ เสียงใสดีนะครับผมไม่มีจีมีฮัมนะครับ ฟังในบ้านสบายนะครับผมหรือว่าจะออกกลางแจ้งก็ขับแหลมนะครับ เดี๋ยวจะ test ฝั่ง A นะครับผม เดี๋ยวขอเปลี่ยนเพลงนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเพลงแป๊บหนึ่งนะครับผม ช่อง A ใหม่นะครับผมช่องที่1ใหม่นะครับ เสียงดีเหมือนกันนะครับผมช่องที่2นะครับช่อง A นะช่อง B นะครับผม เสียงพุ่งดีนะครับผมไดเป็นไดใหญ่ของเป็นไดของ MOSFET นะครับ Power MOSFET 400 วัตต์นะครับ ราคา 2,000 บาทรวมส่งนะครับผม ตัวต่อไปเป็นของ Stomp นะครับผม Stomp นะครับ ตัวนี้ก็ราคา 2,000 บาทเหมือนกันนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกอีก100 บาทนะครับ ตัว Perfect ก็เก็บปลายทาง100 บาทเหมือนกันนะครับผมเก็บเงินปลายทาง100 บาทนะครับ ราคาเท่ากันนะครับผม 2,000 บาทเก็บเงินปลายทางบวกอีก100 บาทนะครับ ตัว Stomp ก็เหมือนกันนะครับผมเก็บเงินปลายทางบวกอีก100 บาทนะครับ เดี๋ยวจะ test เสียงให้นะครับตัว Stomp นะครับ เดี๋ยวขอย้ายสายลำโพงแป๊บหนึ่งนะครับผม test ฝั่ง A นะครับ test ฝั่ง B นะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผม ข้างในก็จะเป็นหม้อแปลงนะครับหม้อแปลง เหลี่ยมนะครับ ภาคขยายตัวนี้จะอยู่ ซีกซ้ายนะครับผม เดี๋ยวขอถอดสายลำโพงแป๊บหนึ่งนะครับ ตัวนี้ภาคขยายนะครับผม ใช้ C 2ลูกนะครับ มีประกันลำโพงพร้อมนะครับผมราคา 2,000 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกอีก100 บาทนะครับข้างหลังนะครับผม ข้างหลังรุ่นนี้ก็จะมีขั้วดำแดงนะครับมีขั้วดำแดงมี speakon นะครับ มี jack phone jack Canon นะครับผม XLR นะครับ มีปุ่ม parallel นะครับผมปุ่มทางขวาเป็นปุ่ม bridge mono นะครับ ข้างหลังของ Perfect นะครับ ตัวนี้ก็ ขั้วดำแดงนะครับผม มีขั้วดำแดงมีสเปคอนนะครับ อุปกรณ์ครบเหมือนกันครับผม สัญญาณขาเข้าก็จะเป็น แจ็คแคนนอนนะครับผม แบบโลหะนะครับ แข็งแรงนะครับ ตัว Perfect จะ ภาคขยายจะเป็นแยกซ้ายขวานะครับ จะแยกอิสระนะครับผม ฝั่งซ้ายของขวานะครับ พัดลมอยู่ตรงกลางนะครับ พัดลมระบายความร้อนนะครับผม เผื่อพี่ๆเพื่อนๆหานะครับผม เครื่องเสียง ราคาไม่แพงนะครับผม ไปใช้งานนะครับ ฟัง ในบ้านนะครับผม สบายๆนะครับ ก็โทรมาติดต่อได้นะครับผม เบอร์โทร 092-509-4921 นะครับ หรือมา ชมสินค้าได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ ทางร้านก็มีระบบเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะครับ ก็เก็บเงินปลายทางได้นะครับผม ลูกค้าที่พร้อมโอนก็มีราคา ขอส่วนลดได้นะครับผม โทรมาต่อราคากันได้นะครับ 100 200 นะครับผม เก็บเงินปลายทางก็จะมีบวกค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับผม ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนนะครับผม ก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ